ขนมปังโฮลวีต 100% นะครับอบออกมาแล้วร่วนตัดเป็นชิ้นๆแล้วไม่ได้ทรงแผ่นเลยค่ะแก้ยังไงคะทีนี้นะครับอธิบายอย่างนี้ก่อนโฮลวีตคืออะไรโฮลวีตคือข้าวสาลีทั้งเมล็ดนะรวมไปถึงแกลบรวมถึงอะไรทั้งหมดเลยเหมือนข้าวสารนะนึกออกไหมเป็นข้าวเปลือกเลยนะครับอันนี้ก็เป็นข้าวเปลือกของข้าวสาลีนะครับเอาข้าวเปลือกทั้งเมล็ดเนี่ยมาบดเลยนะครับก็จะกลายเป็นแป้งโฮลวีตที่ทุกคนเข้าใจกันนะคือแป้งโฮลวีตก็คือแป้งที่มีทั้งจมูกข้าว wheat germ มีแกลบนะครับทุกอย่างรวมกันหมดเลยนะทีนี้พอทุกอย่างมันรวมกันมันก็จะมีความหนักนะแล้วก็แป้งโฮลวีตเนี่ยโปรตีนสูงก็จริงแต่ว่าตัวโปรตีนที่จะนำมา develop เป็นกลูเตนเนี่ยมันมีน้อยเมื่อเทียบกับอัตราส่วนของข้าวทั้งเมล็ดที่มีทุกอย่างรวมกันอยู่ในนั้นนะมันก็เลยทำให้เวลาที่เรานวดเนี่ยมันไม่สามารถนวดจนนวดด้วยวิธีเดียวกับแป้งสาลีที่มันเอาเปลือกออกไปหมดแล้วได้นะทีนี้มันก็จะมีความร่วนอยู่ในตัวเองอยู่แล้วทีนี้ถ้าเรานวดนานเกินไปปุ๊บเนี่ยไอตัวแกลบตัวอะไรพวกนี้มันก็จะไปตัดทำลายโครงสร้างของกลูเตนเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นความร่วนๆแบบนี้แหละถ้าเกิดเราทำวิธีเดียวกันทีนี้พี่เอฟแนะนำว่าถ้าเกิดเราไม่อยากให้มันร่วนนะเราสามารถคือด้วยความที่เป็นโฮลวีตนะเรานวดแรงก็ไม่ได้แรงปุ๊บพอกลูเตนฉีกขาดปุ๊บมันจะเหลวทันทีพี่เอฟก็จะแนะนำว่าให้นวดที่ speed ต่ำนะครับนวดนานๆจนค่อยๆให้กลูเตน develop ขึ้นทีละน้อยทีละน้อยทีละน้อยเสร็จแล้วให้เอาพักในตู้เย็นนะครับพักในตู้เย็นในที่นี้อาจจะได้2วิธีวิธีแรกพี่เอฟจะทำการนวดโดยที่ไม่ใส่ยีสต์ก่อนอันนี้วิธีนี้เขาเรียกว่า autolyse นะนวดโดยที่ไม่ใส่ยีสต์นวดกับน้ำนะครับนวดกับน้ำแล้วก็พักทิ้งเอาไว้เลยนะครับโฮลวีต 100% นะนวดกับน้ำแล้วก็พักไว้ที่อุณหภูมิห้องนี่แหละนะทิ้งเอาไว้เลยสักประมาณครึ่งชั่วโมงถึงชั่วโมงหนึ่งให้ตัวแป้งกับน้ำเนี่ย absorb กันให้ดีให้น้ำไปเปลี่ยนโครงสร้างพอแป้งโดนน้ำมันก็จะมีความกลมกล่อมขึ้นนะครับก็จะเปลี่ยนแป้งเป็นน้ำตาลเหมือนกันนะแล้วตัวแป้งสาลีเนี่ยเวลาที่โดนอยู่ในน้ำนานๆกลูเตนก็จะพัฒนาขึ้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะสามารถเพิ่มความเหนียวให้แล้วเมื่อเราแช่จนครบเวลาครึ่งชั่วโมงชั่วโมงชั่วโมงครึ่งอะไรก็ตามเราค่อยเอามานวดใหม่พร้อมกับใส่ยีสต์ลงไปแล้วก็ทำตามขั้นตอนปกติได้เลยก็จะช่วยให้ขนมปังโฮลวีต 100% ของเราเนี่ยมันไม่ร่วนนะครับ